ตอนนี้ช่องผมก็เข้าสู่ หนึ่งหมื่น ผู้ติดตามในช่อง YouTube แล้วนะครับ ต้องขอบคุณคนดูทุกคนเลยนะครับ ที่ช่วยกดติดตามให้ผมถึง หนึ่งหมื่น คน แล้วก็ต้องขอบคุณคนดูที่เข้ามาดูคลิปผม แล้วก็เข้ามากดไลค์ด้วยนะครับ ถึงแม้ท่านจะไม่ได้มากดติดตามผมก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในในส่วนที่เชิงแบบโปรโมทช่องผมนะครับ ผมต้องขอบคุณด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำคลิปเกี่ยวกับช่องผม แล้วก็แปะลิงก์ช่องผมไว้ในเชิงโปรโมท ผมต้องขอบคุณด้วยนะครับ ในเชิงคนที่โปรโมทให้ผม แล้วก็อีกอย่างนะครับ ผมต้องขอบคุณคนดูที่โดเนทมาให้ผมบ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายเก่าหรือรายใหม่ที่โดเนทมาให้ผมบ่อยๆ ผมต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ทำให้ผมแบบดำเนินการทำให้ผมทำคลิปต่อไปได้นะครับ สำหรับผมถ้าคิดว่าแล้วผมดีใจไหมสำหรับ หนึ่งหมื่น คน สำหรับผมรู้สึกว่าเฉยๆนะครับ ผมผมไม่ค่อยสนใจหรอกว่าจะติดตามกี่คนก็ช่างมัน แต่ผมรู้สึกขอบคุณมากกว่า แล้วก็อีกอย่างนะครับ ตอนนี้ช่องผมได้เปิดระบบสมาชิก Membership แล้วนะครับ ในช่อง YouTube ผม ถ้าคุณสมัครไปก็คุณจะได้ดูคลิปผมก่อนใครเลยนะครับ แค่ ยี่สิบ บาทเองนะครับ <coughs> หายใจไม่ค่อยออก เอาเป็นว่าผมต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในช่องผม ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณจากใจเลย เฮ้ยเหนื่อยแล้วยายไม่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 เป็นไรยายอย่ายายดีกว่า <laughs> ยายบอกนี่เราก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วนะมาสร้างความสัมพันธ์กันเถอะ <laughs> ไอ้เฟซบอกสไตล์ของยายอ่ะ <laughs> เป็นผู้ใหญ่สำหรับผมเกินไปอ่ะ <laughs> ไอ้บอกว่ายายมันแก่ไปนะ <laughs> ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครไม่เคยเล่นวันที่หนึ่งเลยนะครับ ให้แนะนำไปเล่นวันที่หนึ่งก่อนนะครับ อืมไอ้เฟซถึงกับดีใจเลย เฮ้ยเบตานั่นคุณมาตรงเวลาพอดีเลย นี่ถ้ามาช้ากว่านี้นะ คือไอ้เฟซเสร็จคุณยายไปแล้ว <laughs> อย่างแรกเลยเราก็ต้องไปในครัวนะครับ วันนี้ของวันที่สิบสามนะครับ นี่เธอทำอาหารเช้าให้ฉันหน่อยสิไอ้เฟซ คุณยายหิวแล้วก็ทำกาแฟให้คุณยายด้วย คือตอนนี้เรายังไม่มีไข่นะครับ เราต้องไปหาไข่มา สมมตินะคุณผู้ชมว่าเฮ้ยหาในตู้เย็นไม่เจอเลยเว้ยไข่อยู่ไหนวะ เกมนี้มันก็จะเป็นเกมแนวปริศนานะครับ มันอาจจะยากหน่อย ฉันขอไข่หน่อยได้ไหมอ่ะ อ่า นี่มันมันแบบโดนใช้แล้วนั่นนั่นถ้าอยากได้ไข่เอาไปซื้ออาหารอาหารไก่ให้ฉันหน่อยนะ เธอให้เงินเรามาแล้วไปซื้ออาหารไก่ อืม คนนี้ คนนี้ก็ตามที่ผมจำได้นะ เธอแบบก็ดูบ้องบ้องหน่อยนะเฮ้ยนี่เธอมาทำอะไรอยู่เนี่ย แอนนาบอกฉันกำลังสัมภาษณ์งานนะฉันแบบเล่นโยคะผ่อนคลายอ่ะ แล้วไอ้เฟซบอกว่าแล้วแล้วไม่มีคนมาเห็นตูดคุณเหรอ เธอมันเล่นโยคะท่านี่อ่ะ <laughs> เวลาหน้าฉันหน้าไข่แล้วนะเอาไป แล้วเธอก็บอกว่าเอาเอาไข่ไปเลยไป หยิบเลยตามพื้น แต่เราต้องเก็บให้ครบนะครับ ถึงจะดำเนินการต่อได้ เราต้องเก็บไข่ให้ครบ เนี่ยมันจะซ่อนๆอยู่ข้างล่างเนี่ย กี่ฟองวะ แล้วก็มีตรงตรง เนี่ยโอ้ยมันมันแอบเนียนนะไข่อ่ะโอ้ย มีตรงไหนว่ายังไม่ครบน่าจะมีอีกฟองนึงนะ วันนี้ตรงนี้ตรงโซฟา เฮ้ยเอ้ายังไม่ครบเลยเหรอโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงข้างเบาะคุณยายเรียบร้อยครบแล้วแล้วก็ใครที่ชอบเกมนะครับก็ไปสนับสนุนผู้สร้างเกมได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์เว็บปลาทองไว้ใต้คลิปนะครับ เกมนี้ ผู้สร้างเกมก็ขยันนะ อัพอัพเกมก็ค่อนข้างบ่อยด้วย วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ